คำเตือน รายการนี้เหมาะกับผู้มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ภายในคลิปอาจมีภาพและเสียงที่ไม่เหมาะกับเด็กเล็กและเยาวชน แล้วก็ไม่เหมาะกับช่องผมเองด้วย โปรดรับฟังอย่างมีสติและใช้วิจารณญาณในการไตร่ตรอง ถือว่าผมเตือนแล้วนะครับเพื่อนๆ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปลุยกันเลย เอาละครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ผมว่างี้คุณว่าไงนะครับผม รายการนี้นะครับผมจะนำมังงะที่ผมสนใจเนี่ยมารีวิวให้พวกคุณฟังกันนะครับผม และเรื่องที่ผมนำมาในวันนี้ก็คือเทพรักมรณะนั่นเองสำหรับใครที่ผ่านทางมาและยังไม่รู้นะครับผมต้องเกริ่นก่อนว่าเรื่องนี้เนี่ยผมโดนป้ายยามาจากในงานหนังสือนะครับผมระหว่างที่ผมเนี่ยกำลังเดินแทดแรดแทดแรดกับเพื่อนอยู่ที่ค่าย First Page Pro อยู่ๆก็มีบุรุษนิรนามคนหนึ่งนะครับเขาเดินมากระซิบที่ข้างหูผมเลยว่า น้องให้พี่แนะนำเปล่าอ่าคือเขาบอกนะครับว่าทั้งค่ายเนี้ยเทพรักมรณะเรื่องนี้เนี่ยดีที่สุดในค่ายเลยผมกับเพื่อนนี่แบบตาลุกวาวเลยนะครับแบบเฮ้ยด้วยความที่แบบปกติผมอ่ะแบบไม่ได้ตามค่ายนี้เลยนะผมก็เลยไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรดีทั้งชีวิตเนี่ยทั้งค่ายเนี่ยผมรู้จักแค่เรื่องเดียวก็คือเรื่อง Parallel Paradise <laughs> ผมก็เลยหยิบเรื่องนี้มาแบบไม่ได้คิดเลยนะครับแล้วก็เอามาอ่านรวดเดียวนะจบทั้งสามเล่มเลยซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวให้พวกคุณฟังเองนะครับว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะประมาณไหนนะโอเคเรามาดูที่ปกกันก่อนนะครับเทพรักมรณะโดยอาจารย์ซิกิคามิสุกิแนวเรื่องเนี่ยเป็นแนวดราม่านะครับดราม่าแฟนตาซีเหมาะสำหรับอายุ สิบแปด บวกขึ้นไป ราคานะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทส่วนปกในนะครับเป็นยังไงทุกคนนี่แค่ปกในนะเนี่ยแล้วก็ปกหลังเฮ้ยเป็นยังไงทุกคนนี่แค่ปกนะเนี่ย <laughs> ก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นเลยสำหรับใครที่อยากไปต่อเนี่ยฝากไปกดติดตาม Boku no manga วี ทู ไว้ก่อนได้เลยนะครับผม <laughs> ผมว่าบินแน่ๆจริงๆถ้าผมสร้างช่องใหม่นี่อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะครับทุกคน <laughs> ล้อเล่นนะครับล้อเล่นโอเคงั้นเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่ามีหน้าสีด้วยนะทุกคนอันนี้มันเป็นเหมือนแบบโปสเตอร์อะซึ่งทุกคนรู้ใช่ไหมว่าภาพนี้มันมีอะไรซ่อนอยู่ถ้าผมเปิดออกมาหมด <laughs> ผมขอยังไม่เปิดแล้วกันนะโอเคเราไปเนื้อเรื่องเลยดีกว่านะครับเปิดเรื่องมาเนี่ยพระเอกของเราเนี่ยครับเปิดเรื่องมาก็ตายเลยนะก็คือพระเอกของเราเนี่ยได้ไปฆ่าตัวตายนะครับที่ศาลเจ้าแต่ว่าดันเขาได้ไปใช้เชือกแดงนะครับในการฆ่าตัวตายนะในการรัดคอเนี่ยทำให้เขาได้ไปเจอกับเธอคนนี้นะครับนั่นก็คือเทพเจ้าคุจินาวะนะครับแล้วก็ต้องไปเป็นทาสรับใช้เธอนะหน้าที่ของพระเอกเนี่ยมีอย่างเดียวเลยนะครับก็คือเป็นเหมือนทางเชื่อมนะครับพาคนที่มีจิตใจเครียดแค้นหรือว่ามีแรงที่ต้องการฆ่าคนคนหนึ่งเนี่ยให้มาเจอกับคุจินาวะนะครับ ซึ่งคุจินาวะตอนนี้เนี่ยตัวเธอเป็นคำสาปที่ตกทอดมานะของคนที่แบบเขาใช้ด้ายแดงในการผูกสัมพันธ์กันตั้งแต่อดีตแล้ว คือเหมือนคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเอาด้ายแดงมาผูกกันที่ศาลเจ้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่าแล้วก็จะได้เป็นคู่กันอ่าประมาณนี้ก็เหมือนประมาณแบบไปล็อกกุญแจกันที่เกาหลีอะคุณ เออ ประมาณนั้น แต่คือตอนนี้เธอเป็นคำสาปนะ เธอจะให้คนที่มีความแค้นมากๆอ่ะสามารถยืมพลังได้ ซึ่งพลังนั้นน่ะจะแสดงผลก็ต่อเมื่อถ้าใครที่ได้พลังไปอ่ะแล้วไปมีแบบเอ่อแบบอ่ะนั่นแหละ ผมเรียกว่าจึ๊กจึ๊กแล้วกัน ไปจึ๊กจึ๊กกับคนอื่นนะครับ คนนั้นน่ะก็จะหายไปเลยเว้ยอ่าเหมือน Death Note เหมือน Death Note เลย แต่ทำได้แค่ทีละคน <laughs> ประมาณนี้ ซึ่งที่คุจินาวะเนี่ยต้องคอยให้คำสาปกับคนอื่นแบบนี้เนี่ย เพราะว่าตัวเธอนะครับ ถูกคำสาปเหล่านี้เนี่ยพันธนาการเธอไว้อยู่นะ ยิ่งถ้าเธอให้คำสาปของคนอื่นไปใช้มากเท่าไหร่ ตัวเธอเนี่ยก็จะยิ่งปลดปล่อยพันธนาการที่กักขังเธอไว้ได้มากเท่านั้นนะครับผมแต่คือพระเอกของเราเนี่ยมันก็ไม่ได้เห็นด้วยนะ เพราะว่ามันเหมือนโยนคำสาปไปให้คนอื่นๆแทนอะไรเงี้ย ซึ่งในเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็มีทางที่จะทำให้พระเอกเนี่ยหลุดพ้นจากการเป็นทาสรับใช้ของคุจินาวะเหมือนกัน นั่นคือก็ต้องได้จึ๊กๆกับคุจินาวะนะครับ เพราะว่าถ้าทำแบบนั้นเนี่ยตัวคุจินาวะเองอ่ะเธอจะโดนคำสาปทั้งหมดนะครับ แล้วก็สูญสลายไปประมาณนี้ ซึ่งเราก็ต้องมาดูว่าพระเอกของเราเนี่ยจะหยุดคุจินาวะได้ก่อนนะครับ หรือว่าจะใช้วิธีอื่นในการหยุดยั้งเธอนะ เป็นยังไงบ้างครับทุกคน <laughs> อันนี้คือพล็อตเรื่องนะพล็อตเรื่องคร่าวๆเลย เอางี้ในความรู้สึกของผมก่อนนะ ผมอะอยากจะหา contact ไอ้คุณนิรนามมาก่อนเลยอย่างแรก <laughs> จะโทรไปด่านะครับ <laughs> จะไปขอบคุณเขาก่อนนะครับ ที่แนะนำมานะ เออ ก็คือเขาบอกว่าเรื่องนี้ในหมวด สิบแปด บวกนะ เขาให้เรื่องนี้ดีสุดเลย แต่ว่าเป็นเรื่องเนื้อหานะครับ เป็นเรื่องเนื้อหา ซึ่งเนื้อหาที่ผมเข้าใจอ่ะก็คือคนที่ได้รับคำสาปของคุจินาวะไปเนี่ย บางทีอ่ะเขาต้องไปแบบจึ๊กๆกับคนที่เขาไม่ได้ชอบนะครับ ต้องจึ๊กๆเพื่อช่วยคนอื่นนะครับ หรือแม้กระทั่งต้องไปจึ๊กๆเพื่อคนที่รักนะครับ เพื่อช่วยเขาให้ผ่านสถานการณ์นั้นๆไปให้ได้อะไรประมาณนี้ ซึ่งมันก็จะค่อนข้างหน่วงแล้วมันก็จะค่อนข้าง dark พอสมควรนะ ผมขอเกริ่นอีกนิดนึง เพื่อเพิ่มอรรถรสในการป้ายนะครับ <laughs> มันจะมีทั้งจริงๆแล้วเนี่ยคุจินาวะเนี่ยเธอก็ไม่ได้เลวซะทั้งหมดนะครับ เพราะถ้าเธอปลดพันธนาการหมดเนี่ยพลังในการผูกสัมพันธ์ของเธอก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งเว้ย แล้วอาจจะทำให้คนที่หายไปเนี่ยเพราะคำสาปกลับคืนมาก็ได้ แล้วมันก็จะมีองค์กรนะครับที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อฆ่าพระเอกโดยเฉพาะ อ่า เพราะว่าเกิดไม่มีพระเอกเนี่ยมันก็ไม่ต้องมีคนถูกพาไปหาคุจินาวะได้ใช่ไหมเออ เพราะว่าพระเอกมันเป็นตัวกลางที่เชื่อมระหว่างคุจินาวะกับคนปกติประมาณนี้ คือเหมือนเพิ่มคอนเทนต์ขึ้นมา อ่า ให้มันจับต้นชนปลายไม่ถูก สำหรับผมนะ สำหรับผมเลย เอาไปเลยเจ็ดคะแนน อาจจะเพราะแบบคือผมไม่ใช่สายแนวแบบดราม่าด้วยนะ แต่คือผมรู้สึกว่ามันยังไม่สุดยังไงก็ไม่รู้แบบจะดราม่าก็ดราม่าไม่สุดนะ เหตุผลแล้วก็การกระทำของตัวละครแต่ละตัวผมว่ามันแบบแปลกๆแปลกมาก จะ service ก็ไม่สุดอีก ผมเลยแบบ หน่วงๆอ่ะอ่ะ แต่ผมว่าแบบสำหรับใครที่เป็นสายดราม่าหรือสนใจแนว สิบแปด บวกเนี่ย ก็ลองไปตามกันได้นะครับ โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องเทพรักมรณะนะ เนื่องจากว่าเนื้อหาแนวเรื่องแบบ สิบแปด บวกอะไรเนี้ยมันจะแบบสั้นๆหน่อยนะ มันแบบพล็อตมันจะไม่ได้ซับซ้อนอะไรขนาดนั้น มันก็เลยจะไม่ค่อยมีอะไรมาก เพราะฉะนั้นผมเลยขอแถมเรื่องนี้ให้ทุกคนก็แล้วกันนะครับผม เทมเมอร์พิศดารกับบริวารพิศวาสอ่าเรื่องนี้ผมก็โดนป้ายมาเหมือนกัน ซึ่งเรื่องนี้นะครับเป็นแนว comedy นะครับผม เป็นแนว comedy แต่เหมาะสำหรับอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับ งงไหมทุกคน เออ แต่ช่างมาแล้วกัน ผมไม่รู้ว่าเขาวัดจากอะไรนะ แต่ comedy แต่ ยี่สิบ บวกอะ่ะ เออ ปกนอกดูไม่มีพิษมีภัยนะครับ แต่ว่าปกในนี่ก็คือ ก็ไม่มีพิษมีภัยเหมือนกันนะครับผม โอเค งั้นเรามาเข้า setting ของเรื่องนี้กันเลยดีกว่า setting ของโลกนี้เนี่ยจะเป็นแนวแฟนตาซีนะครับ ล่า monster ปกตินะ ตัวเอกของเราเนี่ยชื่อรินนะครับผม มีอาชีพเป็น tamer tamer คืออะไรนะครับ tamer ก็คืออาชีพที่ฝึกสัตว์ปีศาจนะครับ เพื่อให้ไปสู้เก็บ quest แทนนะทำให้อาชีพอื่นเนี่ยเขาดูถูกดูแคลนอาชีพนี้มากๆนะครับผม เพราะว่าไม่ได้ไปต่อสู้ด้วยตัวเองนะ ขี้โกงขี้โกง อะไรประมาณนี้ ซึ่งนี่ก็เป็นสลามนะครับ คู่หูของเขาที่ต่อสู้ด้วยกันมา อยู่มาวันหนึ่งนะครับ ระหว่างที่เขาเนี่ย กำลังไปทำ quest นะครับ แต่ว่าเขาเนี่ยก็โดนต้อนแล้วก็แบบกำลังจะเสียท่านะ เขาก็ได้พบกับประกายแสงเวโรนานะครับ คนนี้ได้เข้ามาช่วยชีวิตของรินเอาไว้นะ เธอเนี่ยเป็นนักผจญภัย rank S นะครับผมที่เก่งมากๆ หลังจากช่วยไว้เนี่ยเวโรนาเนี่ยเขาก็มีข้อเสนอนะครับให้กับรินนะครับ นั่นก็คือจะลองให้ลินเนี่ยมา tame เวโรนานะ ซึ่งก็มีข้อแลกเปลี่ยนนะครับ นั่นก็คือต้องจึกๆเพื่อเป็นข้อแลกเปลี่ยนนะครับในการเพิ่มพลังนะครับของเวโรนานะ แล้วพลังของเวโรนาเนี่ยเขาก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ อะไรประมาณนี้ ทุกคน ซึ่งหลังจากที่ลินน่ะ tame เวโรนาใช่ไหมเวโรนาเนี่ยเขาก็จะเข้าตี้กับลินละอ่ะหลังจากนั้นก็จะเพิ่มพรรคพวกให้กับลินมากขึ้น ซึ่งแน่นอนว่าก็ต้องมีทั้ง monster นะ แล้วก็มีทั้ง <laughs> ก็ลองให้ทุกคนไปลองอ่านกันเอาเองนะครับผม ซึ่งแน่นอนนะครับว่าทั้งสองเรื่องนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเทพรักมรณะนะครับหรือว่าจะเป็น Tamer ก็ตาม เมื่อตกอยู่ในมือของทางค่าย First Page Pro แล้วเนี่ย uncensor แน่นอนนะครับผมไม่ต้องห่วงเลยจัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียว ซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าผมให้คะแนน Tamer มากกว่าเทพรักมรณะนะครับผมก็คือถ้าเกิดเทพรักมรณะผมให้เจ็ดเนี่ย Tamer เนี่ยผมจะให้ประมาณแปดอ่ะแปดแล้วกันก็คือคือเนื้อเรื่องอ่ะมันไม่ได้มีอะไรมากครับผมมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยการ์ตูนแนว service อะเนาะแบบแป๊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 บก็ ตู้มแป๊บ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 ตู้มอะไรเงี้ยใส่กันรัวอยู่แล้วนะครับผมซึ่งผมรู้สึกว่าแนวเนี้ยยิ่งเบาสมองมากเท่าไหร่อ่ะ <laughs> หรือก็คือยิ่งไม่ต้องใช้สมองเลยเนี่ยยิ่งมันเท่านั้นนะครับความรู้สึกผมนะโอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวสองเรื่องนี้นะทั้งเทพรักแล้วก็เทมเมอร์นะครับใครชอบเรื่องไหนก็ไปลองดูได้นะครับผมใครสาย service แนวฮาๆเลยก็คือเทมเมอร์นะครับใครสาย service แนวแบบจะดราม่าหน่อยก็คือลองไปเทพรักดูนะอย่าลืมนะครับว่าเต็มสิบของผมกับเต็มสิบของคุณเนี่ยมันไม่เท่ากันนะเรื่องไหนที่ผมบอกว่าไม่สนุกเนี่ยแต่ถ้าเกิดคุณอ่านอาจจะสนุกก็ได้เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้ไปลองซื้อมาอ่านกันดูนะครับอย่างน้อยเล่มนึงก็ยังดีนะ โอเควันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวสองเรื่องนี้นะไปก่อนนะครับผมรักษาสุขภาพกันด้วยนะวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ